ທຸກຄົນເບິ່ງ ມັນຂຶ້ນໃນເຫງົາດຽວເປັນຊອງຢູ່ເນາະ. ເບິດແລ້ວບໍ່?
ໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້
ກິນຫວານທຸກຄົນ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພົບກັບສາວເຈາະອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ສາວເຈາະກະຊິພາທຸກຄົນມາຢູ່ທີ່ປ່າທຸກຄົນ ນັ້ນກະຄືເຮົາຊິມາຂຸດມັນແຊງນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ເອົາອຸ່ນ <laughs> ເອົາອຸ່ນລາວຂຸດກ່ອນແຫຼະ.
ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ນີ້ເດ້ ນີ້
ບ່າວຂຸດມັນແຊງ
ນີ້ ນີ້ ຕິ່ງມັນແຫຼະນີ້ນະ. ເອົາ
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຕິ່ງໃຫຍ່ໆ ນີ້ແມ່ນແລ້ວນີ້. ນີ້ທຸກຄົນມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ ມາລຸ້ນນຳກັນນຳທຸກຄົນວ່າຊິໄດ້ຈັກຫົວມື້ນີ້ນັ້ນ.
ຕິ່ງນີ້ຄືຫົວ
ຕິ່ງ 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 ຄົນແບບມັນແຊງບໍ່ມີ ມັນແຊງບໍ່ມີຫົວ. ອີແມ່ກໍຂຸດທາງໜຶ່ງເນາະ ສາວເຈາະກໍຂຸດທາງໜຶ່ງ.
ຫົວບໍ່ສັ່ນ
ຫົວບໍ່ສັ່ນ. ມັນເປັນຫຍັງຈຶ່ງວ່າຫົວບໍ່ສັ່ນ?
ຫົວມັນໃຫຍ່ໆ
ຫົວມັນໃຫຍ່ກໍໃຫຍ່ໄດ້ແລ້ວວະ.
ເອີ ມັນໄປນຳຕິ່ງນີ້ຕິ.
ນີ້ໃຊ່ໄໝ ນີ້ໃຊ່ຫົວມັນນະ. ອໍ ທຸກຄົນ ຫົວນ້ອຍໆແທ້ ເຫັນໄດ້ເລີຍໄໝ ຫົວນ້ອຍໆເອງນະ.
ຫົວນະ ຕິ່ງ
ນີ້ໆໆ ຮູກະປູ ຄືເປັນຕາຊິບໍ່ຕື່ນເຕັ້ນແທ້ວະ.
ບໍ່ເຈາະບໍ່
ຄືຕິ່ງໃຫຍ່ແທ້ນະ.
ໂອ້ໂຫ
ຊິໄປລົງເລີຍທຸກຄົນ.
ເປັນຕິ່ງຢູ່ນີ້
ສາວເຈາະເຫັນແລ້ວ. ຢູ່ແຄມນ້ຳເນາະ. ແລ້ວມັນຊິຜຸຜຸຢູ່ບໍ່ແມ່?
ສຸດແລ້ວມັນໄປທາງໃດຫົວ
ຫູເຄືອບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງຊິບໍ່ເຫັນ. ມີຫົວເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ໃສ່ສະໝອງເລີຍກູນະ.
ມັນຂຸດມາຂະໜາມື້ນັ້ນ ມັນຫົວຂາວ. ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ຫົວບໍ່ເຫັນໃຫຍ່ຊ້ຳ.
ຄືບໍ່ເຫັນມັນ ຫົວມັນແຊງກວ່າບັກໃຫຍ່ນະ.
ເຮີ້ຍ
ເອີ ສົງໄສເປັນມັນໂພດ.
ຮະເດ້ ໂອ້ຍ
ເຮົາບໍ່ເຫັນມັນຫົວອອກໄງ. ຄັນວ່າສຽບຊັບກໍຕ້ອງເຫັນເນາະ.
ເຈົ້າຂຸດບໍ່ເປັນ ອ້າວ ນີ້ແມ່ເຄືອບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ.
ເຫງົາຕົວນັ້ນມັນຊິມີ
ນີ້ເຫງົານີ້.
ມັນຢູ່ທາງໃດຊະ?
ເລັວໆໆ
ຊິຫ້າວພະເລິງບ້ານນັ້ນນະ.
ອັນນີ້ແມ່ນລະ
ແມ່ນລະຫະ. ອ້າວ
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນລະ.
ເອົາໄປສັບທາງໃດວະ?
ສັບເມື່ອກີ້ເລີຍ. ເດ້ ທຸກຄົນ ໄດ້ອີກແລ້ວ <laughs> ໄດ້ອີກແລ້ວ ໄດ້ອີກແລ້ວ. ເອົາອຸ່ນ ເຮົາຂຸດຕິ່ງໃຫຍ່ອີກນະທຸກຄົນ. ນີ້ບໍ່ໄດ້ ເສຍໃຈດ້ວຍນະ ຄຸນໄມ່ໄດ້ຕໍ່ວະ. ນີ້ເຄືອທີ່ສາວເຈາະຂຸດນະ ເປັນແບບນີ້. ໄດ້ຢູ່ໄໝເນຍ?
<laughs> ดินเย็นมาแล้วแท้ เออ แตกไปแล้ว ทุกคนเบิ่งเด้ แตกคือลูกผูกไผ่เบิด สับมันเนาะ ว้าย หัวใหญ่ขนาดเลย เบิดเท่านี้
ขุดหัวมัน
เอ้ย
ตัดอีกแล้ว
หมอลำเรื่องเลย เป็นแบบนี้
เพื่อนให้ไงพี่
ใหญ่แต่มันเหนียวเลยอ่ะ
ดินพ่นเหนียว เปลี่ยนใหม่บ่ น้ำเสียมมา
เปลี่ยนบ่ เด้ หัวนี่ เอา เออ เปลี่ยน เปลี่ยน
หัวมาล่อนต้นเกิน
เจ้าก็บ่เคยมาขุดมันนะทุกคน เด้ <laughs> หัวเหี่ยวโพด หัวเหี่ยวโพด
เหี่ยวคือตัว
เหี่ยวคือเจ้าของเลย เอาอุดว่ะ อย่ามันดอก อี แม่นเนาะ
ผักกกใส่หมากเสียม
เจ้าไหมนี่
เพิ่นเฮ็ดอันด้ามเสียมให้สาวเจาะทุกคน โอ้ เด็กๆ กันเยอะแยะมากเลย นี่ มีแต่เด็กๆ เด็กๆ ตัวมอมแมมไปเลย ติ่งใหญ่ฮะทุกคน นะ โอ้ เห็นแล้ว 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 ลุ้นนำกัน เดี๋ยวไปสิสับขาดนะ <laughs> หัวตัวหำลิง หัวใหญ่โพด หัวใหญ่โพด
เอ้า บาด
เบิดแล้วบ่ ยังอยู่ ยังอยู่
เจ้ามือนี่
อ้า
มันจักซับ เสียงจั่วมาเลย
นี่ใช่ <laughs> เว้ย หัวน้อยก็น้อยแท้ เกิดมาเป็นตัวคนเห็นแต่เขาไปขุดเนาะ เฮาบ่ได้ไป มื้อนี้
ฉันหัวหอย
มาขุดเบิ่ง
ฉันหัวจุอ่ะ
ถ้ามันแห้งอะสิได้อยู่ มันก็มันเยอะแยะอยู่ เดี๋ยวแม่เคยใหญ่ๆ นี่ ทางข้างอะ
มันไปขุด มันเป็นขุมเก่าไง
แม่นบ่ ขุดมันดู
กันอยู่เลยเนี่ย
พันๆ กันอยู่ แต่ว่ามันแตะน้ำมึงนี่ แตะน้ำอีหลี
มันแน่หัว
เดี๋ยวมันสิพันกันเดี๋ยวที่มัน
เครือใหญ่
หัวมันพันกันมันนี่พี่น้อง
เครือใหญ่ นี่ เครือมันแซงแล้ว อ๋อ ใหญ่ขนาดเลย ต้น
โอ้โห
นี่ อ๋อ เครือมันไปๆ อยู่ ถามมันเป็นดินผุเนาะ เอาเนาะ มันสิเป็นหัวใหญ่
แม่นบ่
เสียทีแต่เป็นหัว เป็นเครือ โอ้ย เบิ่งสีหน้าโจรสลัด
อ๋อ ตกกว่าลูก
ป๋า มีเสียงกวะ
กว่ามา
ป้า เสียงดังกว่า หากว่าดินเหนียวขนาดเลย เด้ ได้แค่นี้ สีมันมืดนะคะ มันแดดเนาะทุกคน ก็เลยมืด
น้อย สบาย
จกลงไป จกลงไป
มาเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง
อ้าย แม่
พี่น้อง
หมุนหมดแล้ว
พี่น้อง
ประมาณเลย อ๋อ แตกเบิดสองบิ่งนะ สามบิ่งโห โอ้ เอามาอยู่ใน
เฮ็ดได้สิได้ขุดขายได้จ้ะ
พี่น้อง พี่น้อง ก็มันหนีบหัก
หัวสำคัญ
ป้า ดังกัวกิกัวกิ สองหัวนะเว้ย
นี่แตกหมดเลยพี่น้อง
สองหัวนี่
หัวเห็นอยู่ มันซ้อนกันอยู่
พี่น้องเนาะ
เละเบิด อ้าว แม่ นี่ดิ
เอ้ย พี่น้องเลยสุดยอดเลยเนี่ย
หัวน้อย ใช่บอกก่อนนะแม่
เสียม
นี่เห็นแล้ว โอ้โห นี่เนาะ
โอ้ย มันมี มันเหนียว
โอ้ย
โอ้โห ติ่งหน่อยเลย
ติ่งเหนียว เอาติ่ง เอามันติ่งเหนียว
เอ๊ะ
เอาอุ่น
สะลึก
โอ้โห เลยจะหักขอบคืนนั่นน่ะ
ผ้าหลวงเขาจะนะผ้า อ้าวตุ๊
ไหน เอาไปพันตัวไหน พันอันนี้นะ
ก็สามคนมารุมกันเลย
เลย
เอามือใส่หลาน
หาอย่างวะ
ไม่ใส่ขวานนะ ตุบปุเลยขวาน
ผ่านนะ ผ่านนะ
นี่เขาคุย
มันอยู่ในช่อง มันเอาไปได้อยู่
เออ ทุกคน
สามหัว สี่หัว
สี่หัวเลย เอามาลุ้นนำกันในเนี่ยว่าสิได้จักหัว
ขวัดนี่เดติ่งมันนี่ สี่หัวข่อยเห็นอยู่
โอ้ ตาตีนะเนาะ
เอาค่อยๆ จี้มันก็ได้นะ
เดี๋ยวๆ นั่นนั่นนั่น
นี่นะ เสียม
อย่านะ พัน
กว่าจะได้
เสียมโจ้นะ เขาดีนะ
คือกันนั่นแหละ
มึงหน้าตีนนะ เอาเข้าจากข้างล่าง
อย่าพาเข้ามานี่นะ ยกพันแล้วก็แล้ว ถูกขาดแล้วก็แล้วเลยนะ
ถ้าเด้อ ไม้นี่เป็นไม้ยังไม้เก๋ไม้บุรีตัวนี้
ที่น่าจะเป็นไม้บุรีเนาะ
เป็นขุมเลยนี่ปีกายนี่
ขาดแล้วนี่
ดึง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  อยู่ในหันมีหัวหนึ่ง
เอา เตรียม
มา
เดี๋ยวเห็น
อย่าซับหัวมันนะ
เนี่ยแถวนั้นก็สิมีอีกนะดิฮะ พี่น้องเห็นอยู่
พี่น้อง วิธีเราต้องเฮ็ดกว้างๆ พี่น้อง มันจะบ่เสีย
แม่นเบิดหา เครือมันไปนำหัว
เอามาถ่ายรูปให้กำลังใจเนาะ เอาขุดบ่ได้ นี่นี่นี่ ในเครือนั่นก็แม่นเอา
เครือแม่นยังนั่งนี่ยังสิบ้างไปอยู่
บ่นะ เอาไม้หาออกนะ
เนี่ยนะ เออ เบิ่งโลดพี่น้อง
ມັນກວະໄວ ມັນ
ຢ່ານະ ມັນຊິຫັກ.
ສຽງແກະລະ.
ຍາວບໍ່ວະ? ບໍ່ໜ້າຍາວນະໂຕນີ້. ເດ້ ສົມບູນເນາະ.
ໃສ່ ໃສ່ ໃສ່ເບິ່ງດູ.
ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂອ້ຍ ຫົວນີ້ເພິ່ນນ້ອຍ ລູກຫຼານ
ບໍ່ປານໃດເນາະ ອັນນີ້
ນະຫັ້ນແລ້ວ ຫົວໜຶ່ງ ຫົວໜຶ່ງ ຄ່ອຍ ຄ່ອຍ ສອງສາມຫົວ.
ລຸ້ນ ເດ້ ເດ້ ລຸ້ນນຳເພິ່ນ.
ອ້າວ ກວະແລ້ວ ກວະແລ້ວ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເນາະ ລົງມາເນາະ ກະຫຼອດກະແລັດ.
ໂອ້ ມັນເຮັດຄືຊື່ໆໄປຈັກ.
ຍັງໄງຕິຫົວ ໂອ້
ສັບເດວ
ສຽບເລີຍ.
ພຸງມັນເຂົ້າໄປທາງໂນ້ນ.
ສະຫຼຸບວ່າອີແມ່ຊິໄດ້ຂຸດຫຼືອາອຸ່ນຂຸດ?
ເດ້ ພີ່ນ້ອງ ງາມອີ່ຫຼີນີ້ໂຕນີ້.
ໃສ່ມາເບິ່ງດູ.
ຍັງສອງຫົວຢູ່ນີ້.
ເດ້
ງາມປົນເວິນປານສາວເຈາະ.
ໃຫຍ່ບໍ່ຫົວນີ້?
ຈັກແລ້ວ ບໍ່ທັນເຫັນ.
ນີ້ເດ້ ຫາກໄມ້.
ຂຸດໄວ້ເຜືອກມັນປີໜ້າ.
ເຈັດ
ຈ້ວ
ແມ່ນບໍ່? ເອົາ ຍັງມີຢູ່ເດ້.
ມີ
ກໍມີຫັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ມີຮາກໄມ້ຊ້ອນ.
ມີຮາກໄມ້ຊ້ອນ.
ເອີ ຕາມຮາກໄມ້.
ເດ້ ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ຂະໜາດຫົວນີ້.
ອໍ
ແມ່ນບໍ່ວະ?
ແມ່ນຫັ້ນແລ້ວ.
ແມ່ນຮາກໄມ້.
ແມ່ນໆໆ ບໍ່
ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍ
ໆ ກວ່າສຽມບໍ່ໄດ້ກະໂດດ.
ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍ
ເດ້
ໄປເຖາະ ສັບຕຳພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ລົງມາ ເມື່ອກີ້ກໍໄດ້ວະ ກໍນີ້ອອກເລີຍເນາະ. ນີ້ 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 ກໍຕົວນີ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້.
ເອົາໄດ້ແມ່ອັນຂາວໆ ນີ້ຂາວໆ ໃນສັບຢູ່
ໃຊ່ບໍ່ວະນະ?
ຂາວໆ
ຂາວໆ ເອົາອຸ່ນສັບລົງມາ. ໂອ້ ຫົວໃຫຍ່ຢູ່ເດ້.
ອໍ ແມ່ນຂະໜາດເລີຍເນາະ.
ງັດ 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 ເດ້.
ນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ສົມບູນເລີຍ.
ຂາດອີກແລ້ວ.
ມັນຊິສົມບູນພີ່.
ກິນດິບໄດ້ບໍ່ວະ?
ບໍ່ ເອີ ປາກໍກິນໄດ້.
ອຸ່ນ ນີ້ເດ້ ຫົວນີ້ເຈົ້າສັບແຕກນີ້.
ໂອ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ນີ້ຫົວເກົ່າແລ້ວນະທຸກຄົນ ເຮົາກໍປັກຝັງໄວ້.
ກິນດິບນະ ມັນ
ກິນ
ງັດຂຶ້ນ ມີແຕ່ເຄືອ ງັດທັງງັດ.
ໂອ້ ຕິ່ງນີ້ໃຫຍ່ເດີ ຕິ່ງນີ້ເດີ ນີ້.
ປົວ
ຢ່າຫັນແຮງ ຢ່າງັດແຮງ ປົວ ມັນແມ່ນມັນໝົດນະ.
ງັດທັງງັດ ງັດທັງງັດ.
<laughs>
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ເດ້.
ເບິດໂນນນີ້ລະ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຫາງົວຫາຄວາຍດອກ.
ງົວກໍພໍງົວ.
ເອົາອຸ່ນ ມັນໜຽວ ເອົາແມ່.
ໂອ້ ດຽວ ຍາວ ຍາວ ຫົວນີ້ຍາວ. ດຽວ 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 ສະເພາະນີ້ລົງໄປກ່ອນ.
ມັນຜູ້ບົນເນາະ. ອ້າ ເອົາອຸ່ນ.
ແມ່ນນີ້ລະ ເອົາອຸ່ນນີ້.
ສັບຂຶ້ນມາຂາດອີກແລ້ວ.
ແມ່ນຊະບໍ່ນີ້ ຕິ່ງດັງ.
ແມ່ນ ແມ່ນເບິດເລີຍ ເຄືອມັນນະ.
ສຽມເຈົ້າພັດຫຼຸດລົງ.
ໂອ້ ແຕ່ນາງ ທ່ານາງເພິ່ນອຸບາດຫັ້ນນະ.
ເອີ ນີ້ຄືເກົ່ານຳນະ.
ແມ່ນບໍ່ໄດ້ເຄືອມັນ ຕິ່ງມັນອັນນີ້.
ເອົາອັນນັ້ນມາດູເຈົ້ານະ ໃສ່ຫ່ວງກີ້.
ນີ້ ເອີ ເອົາຂຶ້ນນີ້.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ
ໂຖມເບົາຢູ່ ຂຸດໃສ່ເລິກເຂົ້າໄປດູດໃຫ້
ເດ້ ເດ້.
ງັດ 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 ງັດ.
ລົງໄປ.
ເອົາແມ່ ເອົາແມ່ ຊອຍ ຊອຍມັນ.
ຊອຍ ຊອຍ
ຊອຍ ຊອຍ.
ໄດ້ຫົວດຽວ.
ມັນດິນປຸຍໆ ຕົວນີ້ ດິນມັນ
ເອົາຫົວລຸ່ມນີ້ນະແມ່. ເດ້
ຫົວໂລນແລ້ວຕົວນັ້ນ. ເບິ່ງ
ເຮົາຊິໄປຕົ້ມຫວານກັນ.
ນ້ຳສຽມຕົວນັ້ນໄດ້ບໍ່?
ຕົ້ມຫວານໃສ່ເຜືອກ ເພາະວ່າມັນມີເຜືອກຢູ່ເຮືອນ. ກະທິບອກບໍ່ມີບັກພ້າວ ອະໄລບໍ່ ກະທິບໍ່ ບັກພ້າວ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີກະທິໃດ. ເສຍໄດ້ໃດ ໄປຊື້ເອົາ.
ໄປຊື້ໝາກພ້າວ.
ເປີດຜ້າຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານ ຍິ່ງທຸກຍິ່ງເຫງົາໄປນີ້.
ຢ່າດອກ ພາຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານພຸ້ນ.
ເປັນນຳແມ່ມຶງແຫຼະ ຊອບ.
ງົວ ງົວເດີຈ້າ ງົວຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເຈຍກໍບໍ່ມາເສຍເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ ແຕ່ຜູ້ອື່ນມັນໃຫ້ຂ້ອຍແລ້ວ ເອົາອຸ່ນນະ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ຢ້ານ.
ຢ້ານຫຍັງເດ້ ບໍ່ຢ້ານ ຢ້ານກັນມາເດີ.
ງັດ ງັດ ງັດເດ້.
ມາໄດ້
ຂີ້ດິນໜຽວ.
ເບິດແລ້ວບໍ່ເສຍ?
ຍັງ ຫົວມັນນີ້ເດ້.
ອ້າວ ຂຸດ ສັບ ສັບ.
ໄດ້ວະ?
ອັນນີ້ຄືກັນ ອັນນີ້ມັນຮາກໄມ້.
ບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິມາພົ້ນຢູ່ໃນນີ້ເດ້ເນາະ. ໂອ້ ໂຕນີ້ເປັນຕິ່ງເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ເຂົາໂຕໃດມີຕິ່ງอะນຳໂລດເອົາເວີຍ.
ຄິດວ່າເລິກໆ.
ໂອ້ຍ ເອື້ອຍເຈົ້າເຮັດແລ້ວ.
ເບິ່ງ ໄກ່ຫາງໄມ້
ຂຸດໄດ້ຫາງໄມ້ຢູ່ນະ ຂ້ອຍດຶງບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ເສຍດູນັ້ນບໍ່.
ນີ້ ຫາກໄມ້ ນີ້ມັນຢູ່ໃນຊ່ອງ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງກັນໃກ້ໆນະຄະທຸກຄົນ.
ນີ້ແມ່
ສັບແລ້ວ.
ມັນຊ້ຳເນາະ ມັນສົດເທົ່ານັ້ນນະ.
ດັງຈົວໆແລ້ວ.
ເປັນໄງຕາຍາ.
ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເນາະ ຫົວໃຫຍ່ເນາະ.
ສັບແລ້ວ ຍັງວ່າ
ມັນມາຢູ່ໃນຮາກໄມ້ນີ້
ມັນໄດ້ກິນນ້ຳລົງໄປເຫັນໄໝ?
ມັນຈັ່ງຫົວໃຫຍ່.
ມັນບໍ່ນັ້ນໄງ.
ນີ້ ນີ້ບໍ່ແມ່ນຫົວນີ້.
ນີ້ເອົານີ້ເຄືອນີ້.
ເອົາ ນີ້
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນເດ້ ນີ້ເດ້ນີ້.
ພີ່ນ້ອງ
ສັບເບິ່ງດູ.
ພີ່ນ້ອງ
เละขนาดเลย
ขุดเป็นโพด
เละขนาดเลย ถ้าไปขายอยู่ตลาดนี่ โอ้ย ส่ำสิขาย
อย่าเลย
อย่า อย่า
กัดกันเลย บ่ได้ฮากไม้แฮงหม่นเข้าไปเด้
มันก็ย่านคนเอามันเนาะ
มันนี่ไปขุดใน
อ๋อ ทุกคนเบิ่ง มันขึ้นในเหง้าเดียวเป็นซองอยู่เนาะ
มันหยัง
เออ ตัวมันแซง บ่แม่นสำปะหลังเด้อจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่น้อง ดูนะคะ
ใครมาเห็นได้จะอยากมาขุดนั่นนะ
ใครมาเห็นก็จะมาขึ้นแวงนะน้องแวง
ควัดควัดควัด
เป็นหยังอันนี้น่ะ
มันสิเป็นหยัง มันตอบรอยหัวนะ
ควัดควัด
โอ้ย ซักลงนี่
ลืมฮอดงัวทุกคนเอ้ย
งัวบ่เห็นมันนี่เตรียมเลย
เตรียมให้
ถืกด่าเบิดสาม
ไปทางไหนกันเบิด
ออกเมือนะ ออกเมือเด้อ กันยังถึง
โอ้ย พี่น้อง เอาง่ายจะตายนี่ จะไข่มัน
เอาง่ายจะตาย
พี่น้อง
ขุดจนว่าเหื่อไหลเนาะ
ไข่ย่อย
ห้า สาม สี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ มันก็กินเข้าปากเลย บ่ได้อันนั้นเลย ผีอันนั้นเลย อ๋อ อ๋อ
กลัวแล้ว เสียงเขาก็สุดถึงแล้วน่ะ
สับองค์ก่อนนะ เอาเทิงๆ ค่ะ
นะ
เออ พันออก พันออก มันอยากเหลือเกินนะนี่เด้ ก็ตื่นเต้นนะเพื่อน
กิน
ก็
เอาห
ห้า หก เจ็ดเนาะ
เจ็ดคู่
ก็เอ้ย ไปหางัวนี่เด้อ
สามครึ่งบ่
สามครึ่ง
มันมานะมาป่ะ โอ้ มันอยู่แบบนี้ โอ้
มันแพง
ขุดไป ขุดไป
สับอีกบ่จัง
บ่น่ะ
แควกก็ยอมแล้วกู
อยากให้เนาะ
ให้มันเสียโสมมันน่ะ พี่น้อง
<laughs> พี่น้องบนมือบนเวรมื้อนี้ย่านมื้อนอนกลางคืนกับพี่น้อง พี่น้อง
สมบูรณ์บ่วะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้จะเป็นแพทย์หน่อยหนึ่ง
โอ้ย ขุดมาบนปีศีรษะคือสิเป็นหัวนี่แหละเนาะ
หัวนี่สดใสว่ะ อันนี้ แต่ว่าบ่เป็นหยังนะพี่น้อง ปลายมันนั่นแหละ มันสิโป่งลงเรื่อยๆ นะ เอามันนี่ตัวนี้
ยังสับอีกอยู่ เอาไอ้ตัวนี้
อย่าท่วงมันดิ มันจังหอมอย่าสับ เข้าไปแน่นเลยนะ ฮากไม้ตัวนี้มันบ่ขยายนี่ มันดักลงพื้น
อยู่พี่น้อง
มันเป็นกอเก่าอยู่นี่ กอเก่าบ่ขึ้นเครือก็มีนะ เจาะ
เออ
พี่น้อง สดๆ เลยเนี่ย
อันนี้
พันคอตายกินพี่น้องคักๆ
กินโซ่ด้วย
พี่น้อง กินเหมือนอันอิหยังวะ
เหมือนอะไร
ไข่หลังไก่ พี่น้อง ไข่หลัง
กินดิบเลยได้ บ่กล้ากินเฮา ป้า ผ้าเพิ่นก็สะอาดสะอาด
โอ้ย บ่เป็นหยังหรอก ผ้าดงผ้าป่าพี่น้อง
พูดได้ว่าจะไปเบิ่งงัว
เนี่ย
ไผเอ้ย มาเบิ่งนี่พี่น้อง
ผีดิบเลย ใครเป็นซี้นงัวยังกินซี้นงัวดิบอยู่ดอก
หวานๆ อุ้ย แต่จะเอาขึ้นได้
เอาเถิด หัวนี่นะ ลุ่นอยู่นี่นะ ก็หมุนอุปุยแท้
ไปทางนั้นก็มีห้าไม้
ย่านหมุนอุยปุยอยู่เด้อ มื้อแลงสามคน
เฮ็ดจังใด สิตัดสินใจวันนี้แหละ
อ้าย หมุนเบิดเละเทะเบิด
โอ้ย
มึงกว่า
โอ้ย
มึงกว่า โอ้ย เละเบิดเลย แต่รุ่นที่กระตานะคะ
เฮ็ดแล้วเว้ย ไปอบยังห้างไม้เนาะ มันเข้ายากแหละ ขมังน่ะ
ยังอีกอยู่เด้อ เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย เละเบิดเลย ยังคง
โจ้เลยเนาะ
เอาเงียงกระตามาให้ทุกคนเบิ่งดู
อ๋อ พี่น้องไอ้ผู้
บ่เป็นตาสิอยากรับประทาน
มันแท้ๆ พี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันซ่อนแล่นอยู่ในนี่
ซ่อนแล่นอยู่ในนี่ ส่างขนาดเลย หมุนจนเบิด โพดโพ นี่ พดแล้ว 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 ครัวสาวเจาะก็หกแฮงๆ นึ่งข้าวเนาะ ข้างนั้น หกขนาดเลยทุกคน ครัวสาวเจาะ
ของเฮามันบ่ควรอย่างเฮานี่
ใส่ตู้เย็นไว้
กินหวานทุกคน เอาใส่ตู้เย็นไว้
ตู้เย็นไว้ บัดลงไปมื้อหน้าไม่เมื่อย ไม่คักคือกันเด้
กินข้าวอิ่มเลย
มันหยัง
ตาจะสุดคักแท้
เบิ่งมาแล้ว เออ เบิ่งมาเอากูมื้อแลงนี่ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นหวัด
ยังเย็นจะเป็นเอื้องตาหยัง
เป็นหยัง
ไปเอาเข็มในเฮือนเด้อ
เพิ่นคือมาสินแซ่บแท้
บ่ได้ยาก
แอน
เอาโถใส่
โอ้ เข็มมีอยู่ในเฮือน เข็ม มีเข็มตัวหนึ่ง
ใส่ผ้าโถหยอดลงพื้นเฮือน
ไปแล้วก็ไป